หรือว่ายากจน
อืม ค่ะ
นะคะหรือว่าเราตั้งโปรแกรมไว้แบบว่าเราจะได้ มีรายได้เนี่ยแบบต่อเนื่องหรือมีรายได้แบบชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่าระดับรายได้ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ระดับเท่าไหร่
ค่ะ
บางคน มีสเกลโปรแกรมตัวเองไว้อยู่ที่รายได้เดือนละ200,000บางคน100,000บางคน50,000บางคน10,000
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปค้นหาและไปตั้งโปรแกรมมันใหม่
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยนะต่อให้เราขยันเท่าไหร่เราก็ไม่มีทางรวย
หมายความว่าจริงๆ
ถ้าเราโปรแกรมเอาไว้ไม่ดี
เราควรต้องโปรแกรมให้เรียกได้ว่าสูงเข้าไว้หรือเปล่าคะอาจารย์กำลังหมายความว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
มันขึ้นอยู่กับมันมีวิธี
แล้วแต่เรา
คิด มันใช่มันอยู่ขึ้นกับเราค่ะแต่ว่า
อืม
มันจะมีวิธีคิดมันวิธีการเข้าไปค้นหาว่าเฮ้ยเรามีวิธีคิดเรามีความเชื่อมันเป็นความเชื่อเลยนะ
อืม
แบบไหนที่มันฝังอยู่ในใจเรา
อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งเราจะต้องเข้าไปค้นมันค่ะถ้าไม่ค้นก็ไม่เจอเราก็จะอยู่ในระดับสเกลของเรานี่แหละ
ค่ะ อ๋อค่ะโอ้โหฟังดูค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งเหมือนกันนะต้องใช้เวลาหรือเปล่าคะเราจะเริ่มยังไงดีคะอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
ที่เราทำได้นั่นแหละ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลา ถ้าเริ่มต้นเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเราต้องมาตระหนักของตัวเราเองเขาเรียก
ค่ะ
awareness นะคะเราต้องมาสำรวจตัวเองเลยว่าเฮ้ยเรามีวิธีคิดอะไรบ้างที่เป็นการ ปิดกั้นความสำเร็จในชีวิตปิดกั้นความร่ำรวยในชีวิตนะคะเรามีความกลัวอะไรบ้างที่มันบล็อกเราอยู่
ค่ะ ค่ะ
เรามีความเชื่อแบบไหนเรามีนิสัยแบบไหนและเรามีการลงมือทำหรือเราไม่ทำก็เหมือนกัน
อืม
เรามีทั้งทำและไม่ทำอะนะคะเป็นยังไงบ้างในชีวิต
ค่ะ
ถ้าเราเข้ามาสำรวจพวกนี้นะคะเราจะเริ่มเห็นความจริงเห็นอะไรที่มันแบบโอ้โหนี่เฮ้ยฉันมีวิธีคิดแบบนี้เหรอเนี่ย
อืม
โอ้ฉันมีวิธีการทำงานแบบนี้เหรอเนี่ยโอ้ฉันมีความกลัวเยอะแยะมากมายเลยที่บล็อกฉันเหรอเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่เคยสำรวจจริงๆจังนะเราจะไม่มีวันเห็นเลยว่าอะไรที่ปิดกั้นตัวเราเองอยู่
ค่ะ อืม
นะคะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าคนเราเนี่ยมันจะมีความคิดที่บล็อกตัวเราอยู่อย่างเช่นอุณหภูมิห้องสมมตินะเราเปิดแอร์
ค่ะ
แล้วเปิดแอร์ไว้ที่24องศาถ้าเราตั้งสเกลไว้24องศา ไม่ว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยถ้ามันร้อนเกินไปมันก็จะปรับมาอยู่ที่24หรือมันหนาวเกินไปมันก็จะปรับมาให้เป็น24 ใช่ไหมคะเหมือนกันเลยถ้าเรามีวิธีการโปรแกรมตัวเองเอาไว้ว่า
อืม ค่ะ
เนี่ยฉันคงทำได้ระดับนี้แหละฉันคงรวยไม่ได้หรอกอุ้ยคนอย่างฉันเนี่ยเหรอจะรวยนะคะไม่ว่าเราขยันยังไงเดี๋ยวมันก็จะดึงสเกลรายได้ของเรามาสู่ที่เดิมเหมือนอุณหภูมิเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปสำรวจเรื่องพวกนี้ค่ะ
กลับมาสู่ที่เดิม อืม อืม ค่ะ
แล้วเราต้องมีสติอันนี้สำคัญมากๆเลยที่คนละเลยมาก
ค่ะ อ่า
เราต้องมีสติ
ค่ะ
ในการกลับมาสำรวจตัวเองเยอะๆกลับมาสำรวจวิธีคิดเยอะๆกลับมาสำรวจการกระทำเยอะๆกลับมาสำรวจอารมณ์ ของเราเยอะ
อืมค่ะ
เพราะว่าอารมณ์พวกนี้เนี่ยนะคะมันก็ส่งผลกระทบมาสู่ ความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็คนจนกับคนรวยก็มีวิธีคิดแตกต่างกัน
เออว่าแล้วก็อยากรู้เหมือนกันแล้วคนรวยนี่เขาคิดกันยังไงคะ
เอาตัวยกตัวอย่างง่ายๆ
มันต่างกันเลยไหม
ต่างกันไง
ถ้าเท่าที่อาจารย์ได้สำรวจมาเนี่ย
เอาไปต่างกันมากมีเยอะแยะมากมายเลยที่คิดต่างกันเยอะนะคะเอาง่ายๆเลย
ค่ะ ยกตัวอย่าง
คนรวยเนี่ยนะคะ ทุกคนเลยจะคิดว่าเขาลิขิตชีวิตตัวเองได้
ค่ะ
แต่คนจนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าชีวิตฉันถูกลิขิตมาแล้วทำอะไรไม่ได้มาก
ถูกกระทำตลอดเวลา
ใช่อ่ะที่พูดถึงคนจนเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงก่อนนะคำว่าจนในความหมายตรงนี้เนี่ยหมายความว่า เขาเนี่ยควรจะทำรายได้ได้มากกว่าที่เขาควรจะทำได้ อย่างเช่นสมมุตินะคนที่มีศักยภาพควรจะทำรายได้เดือนละ200,000แต่ตอนนี้เขาทำได้แค่20,000อย่างเงี้ยเรียกจน
เรียกว่าจน
เพราะเขาไม่รู้วิธีการเขาไม่รู้วิธีคิดถ้าเขารู้เนี่ยเขายกระดับเป็นคนละเรื่องเลย
ค่ะ อืม
นะคะแล้วอย่างเช่นคนที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่นี่นะคะที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยชอบกล่าวโทษ นะสังเกตนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเรามีวิธีคิดแบบนี้อยู่เนี่ยนะคะแสดงว่าเรามีบางอย่างที่ยังบล็อกความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่
ค่ะ
คนโดยส่วนใหญ่ชอบกล่าวโทษสิ่งอื่นนอกตัว
อ่า
ถ้าเวลาที่ผลลัพธ์อะไรในชีวิตไม่ดีอย่างเช่นงานออกมาไม่ดีพอผลลัพธ์น้อยรายได้น้อยเราก็จะโทษไงเศรษฐกิจมันไม่ดี
อ่า
โอ้ยเจ้านายไม่เคยช่วยเหลือ
ค่ะ
ลูกน้องไม่เอาไหนสามีภรรยาไม่ให้การสนับสนุน
เรียกว่าทุกอย่างยกเว้นตัว้เอง
โอ ยใช่ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนใหม่แทนที่จะดูสิ่งอื่นนอกตัวใช่ไหมคนนั้นไม่ดีคนนั้นเป็นงั้นคนนั้นเป็นงี้ไม่ได้ต้องกลับมาดูตัวเองเฮ้ยฉันเป็นไงวะฉันต้องแก้ไขยังไงบ้างฉันต้องปรับปรุงอะไรบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ
เปลี่ยนวิธีคิดยังไงบ้าง
อืม
ฝึกนิสัยใหม่ยังไงบ้างนะคะต้องดูตัวเองเยอะๆแล้วก็มีอีกเยอะมากเลยนะคะที่ชอบบ่น
อืม อืม
ขี้บ่นบ่นทุกเรื่องในชีวิต <laughs> อะไรได้อะไรมาไม่ดีบ่นหมด
ค่ะ
แล้วเวลาที่เราบ่นอ่ะแสดงว่าเราได้รับสิ่งไม่ดีอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเรากำลังได้รับสิ่งไม่ดีระวังนะคะเรากำลังจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเพิ่มขึ้นในชีวิต
อืม
อันนี้นี่สำคัญมากๆถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเรียนรู้เรื่องของกฎของการดึงดูดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
The law of attraction เนี่ย เขาจะใช้พลังงานตัวเองไม่เป็นเลยแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยจมอยู่ในสภาวะอารมณ์อยู่ในสภาวะของคลื่นพลังงานด้านลบ
ค่ะ
ที่ทำให้เราดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต
อืม
ถ้าเราได้เรียนรู้นะคะว่ากฎของการดึงดูดทำงานยังไงนะคะมันมีวิธีการปล่อยคลื่นพลังงานบวกออกไปดึงดูดสิ่งดีในชีวิตเนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นเนี่ยทำได้ยังไงอันนี้สำคัญมากๆดิฉันยังมีแบบฝึกหัดฝากไว้ให้คุณผู้ชมนิดนึงวันนี้นะ
ค่ะ อ่า ยังไงคะ ยังไงคะ
ให้ลองดูนะคะว่าหยุดบ่นติดต่อกัน7วันดูซิว่าทำได้ไหม
โอ้โหอาจจะทรมานมากสำหรับหลายๆคนเลยนะ
นะ ใช่
บ่นมาตลอดชีวิตเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่ถ้าวันไหนนะคะบ่นนะคะให้เริ่มนับหนึ่งใหม่ในวันรุ่งขึ้น
โอ้โห
แล้วดูซิว่ามันจะทำได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเอาแค่ฝึกง่ายๆนี่ก่อน
บางคนบอกว่างั้นคงไม่ครบ7 วันค่ะเพราะต้องเริ่มใหม่ตลอดเวลา
เนี่ยจะให้ได้เห็นไงว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีอะไรที่ปิดกั้นและบล็อกความมั่งคั่งร่ำรวยเราเยอะมากมายเลย
อ๋อ อืมค่ะโอ้โห
บล็อกความสำเร็จเยอะมาก
ต้องเริ่มจากตัวเราจริงๆเลยนะกลับไปอย่างรู้ถึงรากฐานของตัวเองว่าอย่างนั้นสนใจไอ้ที่บอกว่ากฎlaw
ใช่ ใช่
of attraction ใช่ไหมอาจารย์อธิบายอย่างละเอียดได้ไหมคะมันคืออะไรคะสิ่งที่เหมือนกันมันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามาเหรอคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้องอันนี้เป็นกฎที่สำคัญเลยว่า
ยังไงคะอาจารย์
like attracts like สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ความคิดเป็นคลื่นพลังงานชนิดหนึ่ง ในจักรวาลนี้เต็มไปด้วยคลื่นพลังงานนะคะโดยที่เราอาจจะมองไม่เห็น
ค่ะ
อย่างเช่นคุณปูมองเห็นคลื่นโทรศัพท์มือถือไหมคะ
อืม ค่ะ
เห็นไหม
ไม่เห็นค่ะอืม
ไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงใช่ป่ะแล้วกดปุ่มจุดกดเบอร์โทรจุดไปคลื่นตรงกับเบอร์ที่เราใช้เขาก็ได้ยินเสียงเขาใช่ไหมคะ
อืม ก็ได้ละ
เห็นคลื่นวิทยุไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นแต่ถ้า turn on วิทยุก็ติดใช่ไหมคะ
อือหือค่ะ
คลื่นทีวีมองเห็นไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นแต่ถ้าสวิตช์ภาพไปคลื่นใหม่มันก็เห็นภาพแบบใหม่
ค่ะ
ถูกไหมคะเนี่ยคนเราเนี่ยความคิดเป็นคลื่นพลังงานชนิดหนึ่ง